สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนเจอกันกับผมกิตตินะครับบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับYouTube Channel กิตติคนคำนวณนะครับเนาะ กา คลิปนี้ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยเฉพาะกิจฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าตัวเลขที่นำเสนอนี่ คำนวณมาจากฮานอย ปกตินะครับเนาะ คำนวณมาจากฮานอยปกติ หมู่บ้าน มาน้อยเดียวเนาะ ตัวเน้นๆเนาะ36เนาะ ถ้าจำบ่ผิดมา VIP เนาะครับเนาะ โอเคมื้อนี้ครับผม เลขวินหาโต5 6 7 8 9 5 6 7 8 9นะครับ เลขเด่น มี2ตัวเลข7กับเลข8ครับผม7กับ8ตัววิ่งตัวลูดนะครับเลข7ครับผม สิวิ่งบนวิ่งล่างหรือลูดบนลูดล่างก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดเนาะ สองตัวเน้นๆนะครับ สองตัวเน้นๆมีอยู่3ชุดครับผม78 75นะครับ78 75แล้วก็85ครับผม ส่วน3ตัวเน้นๆก็สิมี3ชุดคือกันครับผม578 678แล้วก็789นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ่หน่อยกันหลายถ้าพูดได้อยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเลข5ตัวเนี่ยมันวิ่นไปเลขชุด2ตัวได้25ชุดนะครับ แล้วก็วิ่นไปเลขชุด3ตัวแบบบ่เบิ้ลบ่ตองบ่หามได้ทั้งหมด10ชุดครับผม ผมทิมไว้บนแคปชั่นด้านบนนะครับสำหรับ Facebook ส่วน YouTube นะครับ ผมสิทิ้งข้อความไว้กล่องบรรยายใต้คลิปนะครับ แล้วก็พร้อมกับช่องทางการสนับสนุนนะครับทั้ง2ช่องทางทั้งกล่องบรรยายใต้คลิป <laughs> แล้วก็บนแคปชั่นบน YouTube นะบน Facebook นะครับผมหวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่หน่อยกับหลาย5 6 7 8 9 7 8 เด่นวิ่งรูด7นะครับผม78 75 85นะครับ2ตัว3ชุด5 7 8 6 7 8 7 8 9 3ตัว3ชุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ